อ่ะน้องหนิมขาดูแลรักษาสุขภาพยังไงคะ
ค่ะ ก็มีออกกำลังกายค่ะ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
แค่นั้นเอง
บริหารปอดบ้าง
ผายปอด
ไม่ใช่ผายปอดอาจารย์ไม่มีใครจะผายด้วย
ทำอะไรคะ แล้วทำอะไรคะ
บริหารปอดนะคะ
พอเรียนปอดทำไงคะ
ก็ ง่ายๆก็ว่ายน้ำอยู่ใช่ปะเราไม่ต้องว่ายก็ได้เราก็หายใจลึกๆแล้วก็
เอาไปยืนแช่ในน้ำแล้วก็หายใจออกกั้นหายใจแล้วก็มุดลงไปใต้น้ำออกแล้วก็ปล่อยตัวเองให้ลอยขึ้นมาเหมือนหมาเน่าลอยเนี่ย
มุดลงไปใต้น้ำ แล้วค่อยค่อยๆปล่อยออกมาให้น้ำที่สุด ว่าเอง
แล้วก็
ไม่ใช่อาจารย์
เข้าใจค่ะต้องออกกำลังกายแล้วก็หน้าเนอไปดูแลตัวเองไหมคะ
ค่ะ จริงๆเป็นคนสิวง่ายแพ้ง่ายถ้าแบบว่าร้อนปุ๊บก็สิวก็จะเห่อขึ้นเลยอย่างเงี้ยก็มีรักษากับคุณหมอบ้าง
ค่ะ แล้วในกลุ่ม AF ที่เขาประกวดด้วยกันเขามีการเปรียบเทียบกันไหมใครสวยกว่ากันแล้วมีการแบบเหวี่ยงเวียงวินวีนกันเชิดเชิดใส่กันเนี่ยมีบ้าง
ไม่มีนะ ไม่มีนะคะเพราะว่าทุกคนมั่นใจว่าตัวเองสวยมาก
โอ้ยตายแล้วจะไม่เชื่ออุ้ย
สวยมาก
หมั่นไส้ น้องหนิมแล้วพวกผู้ชายแล้วฉันเห็นพวกผู้ชายที่เขาประกวด
ค่ะ
AF บางคนก็หางตรงหางตาเหวี่ยงยิ่งกว่าพวกผู้หญิงอีกนะยะ
อ๋อเหรอคะ
ฉันก็เห็นก็พอมีบ้าง
ไม่แต่ว่าเท่าที่เจอเนี่ยคือแบบทุกคนน่ารักแล้วก็กล้ามมีกล้าม
จริงเหรอ มีกล้ามด้วยเหรอไม่จริงหรอกฉันมีอยู่คนหนึ่งที่ฉันชอบมากเขาไม่ได้มีกล้ามมากเลย
ใหญ่ ใครคะ
ฉันปลื้มเขาเหลือเกินฉันชอบเขามากตั้งแต่ตอนเขาประกวดเขาร้องเพลงยอยศทลอนะฉันจะไปลงตายได้เลยจะหยิบโทรศัพท์มากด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 ต้องคนนี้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 เธอรู้ไหมใคร
ใครคะ หนูรู้ละ หนูรู้
เธอเกิดไม่ทันหรอกเขารุ่นก่อนเธอตั้งเยอะ
รู้ อ่ะหนูออกอัลบั้มคู่กันอาจารย์ค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงค่ะ
เธอเคยออกกับออฟเหรอ
ออฟหนิมสุโขสโมสรนะคะ
โอ้ใช่แต่เราเขาร้องเพลงเพราะมากเลยนะ
พออาจารย์
อ๋อ
เขาออกกำลังกายนะคะอย่าหาว่าเขาไม่มีกล้ามนะคะมีนะคะ
จริงเหรอเอาเขามีกล้ามเหรออาชีพก็ตัวกระเปียกนึงออกจากแค่นั้นไปไหนก็คุณแม่คุณป้าป้าอุ้ยก็ไข่ในหิน
เอ้ย
แล้วถามหน่อยสิหนูเรียนด้วยนะคะคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ในประเทศเราก็มีลูกหลานก็ชอบและคนอยากจะเข้าสู่วงการพ่อแม่ก็เป็นห่วงว่าอุยตายเดี๋ยวมันจะเรียนรอดหรือไม่รอดกันเนี่ยนะไหนจะทำงานไหนจะร้องเพลงไหนจะกลับตีหนึ่งตีสามหายไป8
ค่ะ
วัน 7 คืนเข้าค่ายเข้าคอกอะไรก็ไม่รู้ตกลงเธอแบ่งเวลายังไงคะเรื่องเรียนกับเรื่องทำงานเนี่ยค่ะ
จริงๆเวลามันอาจจะมีคาบเกี่ยวกันบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ใช่100%นะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีเราไปร้องเพลงอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันก็กลางคืนอยู่แล้ว
โอเคค่ะ
ค่ะกลางวันเราก็ไปเรียนได้อะไรเงี้ยอย่างบางคนก็อาจจะ
อื
แบ่งเวลาเป็นเรียนเสาร์อาทิตย์แทน
ม อืม
จันทร์ถึงศุกร์ก็ไปเรียนอย่างเงี้ยก็ได้ทั้งหมดไม่ใช่แบบว่าโอ๊ยฉันทำงานฉันเรียนไม่ไหวหรือว่าฉันเรียนอย่างเดียวฉันทำงานไม่ได้อย่างเงี้ย
แล้วเงินที่ได้มานี่มันพอส่งเสียตัวเองเรียนได้โดยที่ไม่ต้องแบบขอตังค์พ่อแม่ป่ะ
ส่งได้ค่ะทุกวันนี้ก็ส่งตัวเอง
แล้วเหลือตังค์ให้พ่อแม่ไหม
เหลือค่ะ
ไม่ตายจริงเหรอน่าเห็นไหมพูดแบบนี้นะใครๆที่นั่งดูอยู่หน้าจอแล้วเป็นเยาวชนก็อยากจะเข้าสู่วงการกันให้หมดเลยละสิ
อุ๊ยก็ถ้ามีความสามารถหนูว่าทุกคนเขาก็มีความฝันนะเขาร้องเพลงเป็นเขาก็อยากจะเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
ลงทุนไปเยอะไหมกว่าจะเข้ามาได้เนี่ย
อุ้ยหนูเรียนฟรีค่ะหนูบอกอุ้ยอาจารย์หนูไม่มีตังค์หรอกค่ะเรียนร้องเพลงอะไรเงี้ยอุ้ยอาจารย์บอกไม่ต้องห่วงฉันสอนฟรี
จริงเหรอ
อาจารย์สอนร้องเพลงเสร็จส่งไปหาอาจารย์สอนเต้นเพื่อนเขาอาจารย์ก็สอนฟรีเหมือนเดิม
อะไรทำไมเธอจะโชคดีขนาดนี้ได้แต่ของฟรีตลอดน่ะ
เมื่อก่อนหนูรำมาก่อนค่ะแล้วก็จะมีแบบเด็กแถวบ้านเขาอยากจะให้มาสอนรำหนูก็ไม่เคยคิดตังค์อาจจะเป็นแบบ ผลบุญมาจากตรงนั้นก็ได้ มั้งค่ะ
ฉันหมั่นไส้จริงเลยนะคนที่ดูดีและเพียบพร้อมไปหมดเลยมีแต่คนสนับสนุนจะไม่เข้าใจเลยเนาะแล้วหนูขอบคุณเขาหรือเปล่าทันทีที่หนูได้หนูไปขอบคุณเขายังไงบ้าง
ขอบคุณค่ะอาจารย์ก็ทุกวันนี้ก็ยังเจอกันอยู่แล้วก็ตอนออกมาจากบ้าน AF ใหม่ๆอัลบั้มแรกเลยค่ะหนูก็จะเขียนขอบคุณครูป้อมขอบคุณครูเหน่งสอนเต้นอะไรอย่างเงี้ยครูป้อมเลยสอนร้องเพลงหนูตั้งแต่อยู่ม.5
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ต้องเขียนขอบคุณเขาเพราะว่าถ้าไม่มีเขาในวันนั้นก็ไม่มีเราในวันนี้ค่ะ
โอ้นี่แหละนะคุณผู้ชมนะคนที่มีความกตัญญูแล้วก็รู้คุณของคนที่ทำให้เราประสบความสำเร็จชีวิตก็เลยรุ่งเรืองน้องหนิมของเราเนี่ยเดินไปทางไหนก็มีคนปูให้ตลอดเส้นทางเลยดูสิกลีบกุหลาบไม่มีหนามร่วงเลยไม่เหมือนอย่างเรานะคะเฟี้ยงตะกร้าแล้วเอากลีบไปโรยที่เธอ ถ้าสมมติว่าสังกัดของเธอก็มองเธอว่า นักร้องลูกทุ่งถ้าจะเยอะแล้วหนิมท่าทางจะไม่รอดจะเปลี่ยนแนวเธอให้เธอมาร้องแบบเพลงเกาหลีแล้วก็ส่งเธอไปเต้น
ค่ะ
cover อะไรอย่างเงี้ยเธอคิดว่าเธอทำได้ไหมจี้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 อะไรอย่างเงี้ยเธอทำของเขาได้หรือเปล่า เธอก็ถ้าทางจะเรียบร้อยสักขนาดนี้เธอจะกล้าเปรี้ยวเหรอ
เขาก็น่ารักอยู่นะ โอ้ยอาจารย์หนูก็ไม่ได้ขนาดนั้นแล้วเขาไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้น
เหรอ แล้วเธอเต้นยังไงเวลาเธอไปเขาสอนเธอเต้นด้วยใช่ไหมเวลาเธอไปร้องกับออฟฉันก็เห็นก็เต้นเหมือนกันน่ะ
สอนค่ะมีสอน เต้นค่ะก็มีเต้นจริงๆแล้วชอบเพลงเร็วค่ะอาจารย์ค่ะ
แล้วหนูก็ชอบเหรอคะแล้วหนูเต้นได้เหรอ
ชอบค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
ดูท่าทางจะเรียบร้อยคงทำอะไรแบบนั้นไม่ค่อยจะได้ละมั้งคะ
ได้ค่ะต้องคุณผู้ชมก็ไปหาคลิปดูค่ะ
คะ เหรอคะทีนี้อาจารย์ต้องถามก่อนตอนนี้หนูออกไปทั้งหมดกี่เพลงแล้วคะเนี่ย
เต้น ออกมาทั้งหมด
ร้องกับออฟ
พี่ออฟเพลงหนึ่งเอ้ยไม่ใช่พี่ออฟอัลบั้มหนึ่งค่ะแล้วก็มีอัลบั้มฤดูแห่งความรัก
ร้องกับพี่ออฟกี่เพลงอัลบั้มนั้นน่ะ
มีอัลบั้มทั้งหมดมี10เพลง
ค่ะ
แบ่งกันคนละ4เพลงแล้วก็มีเพลงคู่อีกเพลงหนึ่ง
ร้องเป็นคู่ออฟเพลงเดียว
ค่ะ
ใช่ไหมคะทำงานกับออฟเขาโอเคไหมซุ้มเสียงเขาโอเคหรือเปล่า
ค่ะ อุ้ยโอเคเขาเป็นคนที่ entertainer มาก
เขาจีบเธอหรือเธอจีบเขา
สนุก คะ
เธอเขาจีบเธอหรือเธอจีบเขา
มันทำไมไม่รู้ไม่มีใครจีบใคร
จริงหรือเปล่า
<laughs> จริง
และจะมีอัลบั้มใหม่อีกไหมคะ
เนี่ยค่ะโอ้โห
ไหนล่ะทำไมไม่มาให้ฉันล่ะอยู่ไหนล่ะเธอไม่ให้ฉันเหรอ
ให้ทานค่ะอาจารย์คะ อยู่ในรถให้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวดูมาให้
อยู่ในรถคุณผู้ชม
อยู่ในรถ
อยู่ในรถ
สดมากอะอยู่ในรถ
เอาอย่างนี้ละกันแต่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเข้าครัวพอเข้าครัวเสร็จช่วงที่เก็บล้างจะให้วิ่งไปที่รถแล้วก็ไปเอาอัลบั้มแผ่นนี้มาถ้าไม่เอามาทำกับข้าวเสร็จฉันจะไม่ให้เธอกินเด็ดขาด
ค่ะ อ๋อ ได้เลยค่ะอาจารย์ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันในครัวแล้วกัน
เห็นหนิงคนึงพิมพ์เป็นนักร้องลูกทุ่งเต็มตัวและมีสไตล์เป็นของตัวเองแบบนี้ แต่เชื่อหรือไม่ล่ะคะว่าน้องหนิมเขาก็มีนักร้องลูกทุ่งในดวงใจกับเขาเหมือนกัน นั่นก็คือนักร้องสาวหน้าสวยหวานและน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ คุณฝนธนสุนทรนั่นเอง ซึ่งน้องหนิมยกให้คุณฝนเป็นเจ้าหญิงของวงการลูกทุ่งเลยทีเดียวค่ะ